มาย สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้ร่างกายเหนื่อยล้า อ่อนเพลีย และทำให้เราพักผ่อนและออกกำลังกายไม่เพียงพอ ไม่ช้าก็เร็ว ร่างกายของคุณก็จะรับไม่ไหว ไม่ว่าคุณจะพยายามดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ แต่จุดที่ร่างกายต่อสู้ไปไม่ไหวก็จะมาถึง แล้วทำไมเหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้น คำตอบอาจเป็นเรื่องที่ซับซ้อน เราทราบเพียงแต่ว่า ถ้าร่างกายเรามีตัวช่วยคอยสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน ก็คงจะดีไม่น้อย ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราอ่อนแอเพราะความเครียด สารพิษ การใช้ชีวิตที่เร่งรีบ อาจนำร่างกายเรามาถึงจุดที่เกินกว่าจะรับมือได้ อย่างไรก็ตามมีบางอย่างที่คุณสามารถทำได้ เรายินดีนำเสนอผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมูนิไทจากวอลลาล่า ซึ่งมีส่วนสำคัญที่เรียกว่า Immune เอ็กซ์ ที ที่สามารถส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ Immune เอ็กซ์ ที เป็นสารสกัดธรรมชาติจาก Arthrospira plantae หรือที่เรารู้จักกันในนามของ สไปรูรินา มีการศึกษาและวิจัยสารสกัดธรรมชาติจากพืชเป็นเวลามากกว่า สิบ ปี โดยสถาบันทางวิทยาศาสตร์ National Center for Natural Research ในสหรัฐ เพื่อที่จะนำสารสำคัญดังกล่าวมาช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งได้มีการพัฒนาวิธีการเฉพาะที่ใช้บ่งบอกว่าสารสกัดตัวใดสามารถเสริมระบบภูมิคุ้มกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนักวิจัยค้นพบว่าสารสกัดจากสไปรูรินามีความสามารถที่ส่งเสริมและกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้มากกว่าสารสกัดจากพืชอื่นๆถึง หนึ่งพัน เท่า และนี่คือหัวใจสำคัญของการพัฒนา Immune เอ็กซ์ ที ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมูนิไท Immune เอ็กซ์ ที ได้รับการทดสอบและวิจัยจากสถาบันจอห์นฮอปกินส์และมหาวิทยาลัยมิสซิสซิปปี อีกทั้งยังมีการศึกษาโดยสถาบันคาโรลินสกา ประเทศสวีเดน ซึ่งเคยได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์อีกด้วย ส่วนประกอบที่เป็นหัวใจสำคัญในมูนิไทกลายเป็นหัวใจในงานวิจัยอิสระ ซึ่งมีผลว่าสามารถยกระดับภูมิคุ้มกันได้ นอกจาก Immune เอ็กซ์ ที แล้ว มูนิไทยังมี zinc amino acid chelate สารสกัดจากเม็ดองุ่น แคลเซียมแอลคอเบต เบต้ากลูแคนจากยีสต์ ไกซีน กรดอัลฟาไลโปอิกแอซิด สารสกัดจากเห็ดหลินจือ วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน ดี สาม ด้วยศักยภาพของ Immune เอ็กซ์ ที และสารต้านอนุมูลอิสระจากวิตามิน ซี แร่ธาตุสำคัญอย่างซิงค์ และการผสมผสานอย่างลงตัวของสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆ ทำให้มูนิไทช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานระบบภูมิคุ้มกันของคุณได้ อย่าลืมรักษาความสมดุล และดูแลระบบภูมิคุ้มกันของคุณด้วยมูนิไทซึ่งให้ในสิ่งที่ร่างกายของคุณต้องการ พร้อมทั้งให้คุณใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ต้องการสั่งซื้อมูนิไทราคากล่องละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท หากซื้อ สาม กล่องปกติราคา ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้พิเศษเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก ห้า เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า ห้า ห้า
เอาละค่ะ เข้าสู่ช่วงของ Happy Food วันนี้เรามีเมนูสุขภาพมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับประทานกัน แล้วก็วิธีทำก็ง่ายๆมากเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนเมนูสุขภาพย่อมดีกับทั้งร่างกายและก็จิตใจ เมนูอาหารนี้นะคะเขาเรียกว่า raw food นะคะ แต่ว่ามันจะดีอย่างไรส่วนผสมต่างๆนำมาจากไหนเนี่ยนะคะ เราได้กูรูผู้รู้นะคะ บินตรงมาจากเมืองนอกเลยค่ะ จากสหรัฐอเมริกานะคะ ที่จะมาแนะนำเมนูของเราในวันนี้นะคะ ต้องขอต้อนรับนะคะ คุณสุมนาไมเนอร์นะคะ หรือว่าพี่อ้อ สวัสดีพี่อ้อ
พี่อ้อสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตกใจเลยคุณหญิงแนะนำบอกว่ามาจากสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
หรือว่าเป็นชาวต่างชาติอ๋อ
ไม่ใช่นะคะ เป็นคนไทยที่อยู่
อพยพผู้อพยพ
อ้าว
<laughs>
คือไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศตลอดเลย
มีสามี
ใช่ค่ะยี่สิบ
นะครับพี่อ้อ
เป็น
หก ปี
เป็นคนอเมริกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะย้ายไปเมื่อประมาณ
อ๋อ
ยี่สิบหก ปีที่แล้ว
อ๋ออ่ะ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ต่างประเทศนะครับพี่
ค่ะ
เอ่อที่นู่นนะคะ
อ้อ
พี่เนี่ยจริงๆแล้วอาชีพเนี่ย อาชีพหลักคือเป็น อ่า นักบัญชีแต่
ค่ะ
อ่า
อาชีพรองเนี่ย เอ่อ เราก็รับ เราสาธิตการทำอาหาร raw food เนี่ย เพราะว่าต้นเหตุมาจากสมัยก่อนเนี่ย ตัวเองมีโรคเยอะ
ครับ
อื
แล้วพอเราเปลี่ยนอาหารนะคะ
ม
เราก็รู้สึก เอ๊ะ ร่างกายเราสุขภาพดีขึ้น เราเคยโรคภัยไข้เจ็บที่เคยเป็นเนี่ย
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเคยเป็นไทรอยด์ เคยเป็นเลือดจาง
อ่า
เป็นโรคกระเพาะเนี่ยนะคะอันนี้หายไปเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้เลือดเราไปตรวจเลือดเวลามาเมืองไทยเนี่ย เลือดจะปกติ
ค่ะ
อืม
เนื่องจากเวลาทานอาหาร แต่จริงๆแล้วทานอาหารมังสวิรัติเริ่ม เริ่มด้วยมังสวิรัติก่อนประมาณ ยี่สิบปี
ค่ะ
อืม
แล้วเมื่อประมาณปีพศ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยพศไทยจะไม่ได้ก็เปลี่ยนมาเป็นอาหาร
ครับ
raw food เพราะว่าเพื่อนแนะนำ
อือหือ
อืม
แล้วจากการที่เราเปลี่ยนมาทานอาหาร raw food เรารู้เลยว่า โอ้โห สุขภาพเราดีขึ้นอย่าง อย่างแบบ
เห็นได้ชัดเลย
เห็นได้ชัดมากกว่าที่เป็น vegetarian ธรรมดา
คือตัว raw food มันต่างจากเอ่อมังสวิรัติยังไงคะ
อืม
อาหาร raw food เนี่ยต่างจากอาหารมังสวิรัติเพราะว่ามันจะไม่มี จะ จะใช้คำว่า raw vegan food เพราะว่ามันจะไม่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์เลยในอาหารนี้
ค่ะ
แล้วก็อาหาร raw food เนี่ยจะไม่ผ่านความร้อนเลย เราไม่ ไม่ เราไม่ใช้เตาคุกเลย
อื
เราจะใช้เอ่อ
ม
เครื่องอบ เรียกว่า dehydrator ซึ่งจะเป็นเครื่องอบที่จะทำให้น้ำเนี่ย เอ่อ ใน ในโมเลกุลของอาหารทุกอย่างมันจะมีน้ำ โมเลกุลของน้ำอยู่แล้วทำให้น้ำระเหยออกจาก
ครับ
ออกจากอาหารนั้น
อืม
แล้วก็จะ preserve สารอาหารไว้ได้ โดยที่ถ้าสมมติว่าเราไปคุกเนี่ย
อืม
เราเอาอะไรไปผัดในเตาเนี่ย
มันเสียคุณค่า
ใช่ มันเสียคุณภาพ โดยเฉพาะวิตามินซีนะคะ ถ้าโดนแสงแดดหรือความร้อนเนี่ยวิตามินซีจะ
หายหมดเลยสลาย
ละลายหายไปรวดเร็วมากโดยเฉพาะ
อ๋อแต่ถ้าหากว่าวัน
อืม
วิตามินซี
นี้คุณผู้ชมทางบ้านไม่มีเตาเจ้าเครื่องไม้เครื่องมือที่พี่อ้อว่า เราสามารถทำกันได้ง่ายๆแบบนี้
ใช่เลยใช่เลยค่ะ
มันมีเมนูหลากหลายไหมคะ
อืม
raw food จริงๆแล้ว
หลากหลายมาก อันนี้คือเราให้ทำง่ายๆ คือสลัด ถ้าเราจะทำ advanced raw food เนี่ย มันจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ เช่นอย่างที่พี่บอกว่า dehydrator
ครับ
แล้วก็จะมี food processor เนี่ยจะต้องจะต้องเป็น high power
อืม
แล้วก็จะต้องมีอ่าเรียกว่า เรียกว่าอะไรอะเครื่องเครื่องแยกแยกกาก
เครื่องแยกกากพวกอ่ากากใย
เนี่ยนะคะ
ต่างๆใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่เครื่องปั่น
juicer juicer แล้วก็จะมี
เป็นเครื่องแยกกาก
ไม่
เครื่องแยกกาก
เครื่องเครื่องปั่นนี้ก็ดีนะคะก็ใช้ก็ใช้ได้ดีเครื่องปั่นนี้ก็สมมุติว่าเราจะทำสมมุติว่าพี่จะบอกว่าอาหารเช้าของพี่เนี่ยคือจะเป็นสมูทตี้
อืม
ค่ะ
จะเป็นนี่คืออาหารอาหารหลักตอนเช้ากลางวันเนี่ยก็จะเป็นสลัด
อืม ครับ
แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยกลางวันนี่พี่อาจจะทานพี่ไม่ทาน
อืม
raw food ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอาจจะเป็นอาหารประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของของอาหารที่พี่ทานคือ raw food อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นอาหาร cook ซึ่งจะไม่มีเนื้อสัตว์เลย
อืม
โอ้ถึงว่าพี่อ้อ
หุ่นอ๋อ
หุ่นนี่ไม่มี ไม่มีไขมันเหมือนอย่างผมเลยครับพี่อ้อ
ไม่มีเนื้อสัตว์เลย
อืม
คือเนื้อสัตว์เนี่ยพี่อ้อไม่แตะเลย
ไม่ทานเลยค่ะยี่สิบประมาณยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี แล้วมันไม่ขาดสารอาหารในร่างกายเหรอครับ
ไม่ค่ะอันนี้คือถ้าสมมุติว่าเราเรียนโภชนาการอาหารเราจะทราบว่าอาหารที่เราทานเนี่ยถ้ามันมี variety ของผักผลไม้ถั่วงาทุกอย่างเนี่ย แป้งไม่ขัดขาวนะคะเราจะได้สารอาหารครบถ้วน
อืม
มันมีคุณค่าคุณค่าแทนเนื้อสัตว์ได้
ใช่ค่ะใช่โปรตีน
โอ
อ่ะอย่างถั่วเธออะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
เนี่ย้ในถั่วเนี่ยใช่มีโปรตีน
ตายแล้ว
ครบ
อืม
ไม่ใช่มีแค่ประโยชน์ต่อสุขภาพนะ
ถ้วน
ยังลดความอ้วนได้ด้วย
อืม
ใช่ใช่คืออาหาร
อะ
raw food เป็นอาหาร trendy ของคนคนพวกอ่าเซเลบริตี้ที่อเมริกาพวกดาราเนี่ยเขาจะทานอาหาร raw food กันที่ยุโรปอะไรเงี้ยเพราะว่าชีวิตเขาสมบุกสมบันแล้วเป็นอาหารที่
อ๋อ
anti aging เป็นอาหารที่ทำให้อารมณ์ดี
อืม
อืม
เนี่ยค่ะเขาก็จะนิยม
เป็นอาหาร
อุ๊ยมันมีมันมีผลกับอารมณ์ด้วยเหรอคะ
ทานอาหาร ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเราอย่างสมมุติว่าลองลองดูซิว่าเกิดเราอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเราเราไปดื่มน้ำผลไม้แก้วหนึ่งเราทำให้เราสดชื่นมากเลยอันเนี้ย
ครับ มันก็จะสดชื่นเลย
ใช่ค่ะสมมุติว่าแบบอาหารอย่างผลไม้เนี่ยจะทำให้อารมณ์เราดีขึ้นถ้าลองดูนะเราเกิดเราหงุดหงิดอะไรขึ้นมาลองหันไปดื่มตรงต้องเป็นสดๆจริงนะไม่ใช่ไปเอาอยู่ในกล่องไม่ได้นะลองไปสั่งน้ำแอปเปิลหรือน้ำสับปะรดน้ำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าร่างกายเราสดชื่นขึ้นเยอะเลยเพราะว่าสารอาหารมันจะเข้าไปในดูดซึมเข้าไปใน
อืม ครับ อา มันดูดซึมแล้วก็มันทำให้กระตุ้นทันทีอืม
ในระบบเราได้ง่ายใช่อันนี้ค่ะ
อืมอ่ะ วันนี้นะคะเมนูของเราเป็นอะไรคะพี่อ้อ
ครับ
เมนูชื่อว่า California Dream
อื
เพราะว่าอะไร
ม
California Dream
อ่
ใช่เพราะ
ควา
า
ว่า
มฝัน <laughs> ความฝันของแคลิฟอร์เนีย
เพราะว่าพี่เอามาฝากจากแคลิฟอร์เนียเพราะส่วนประกอบส่วนใหญ่เนี่ยจะปลูกได้ที่แคลิฟอร์เนีย
อ่า
อืม
ไม่จริงหรอกครับ มะเขือเทศก็ปลูกได้ที่เมืองไทยครับพี่อ้อพริกหยวก
อืม ไม่พี่ main main ingredient
อ๋อ
คือคืออะโวคาโดนี่เป็น
อืม
ส่วนประกอบสำคัญ
ตัวนำ
ค่ะ
ใช่ส่วนประกอบสำคัญคืออะโวคาโด
อะโวคาโดอันนี้นี่
ใช่ค่ะ อันนี้อะโวคาโดเนี่ย ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยปลูกมากแล้วก็อันนี้อัลมอนด์
ค่ะ
อ่
ค่ะ
เมล็ดอัลมอนด์แล้วก็
า
raisin เนี่ย
มา
คือจะเป็นพืชพืชหลักๆของแคลิฟอร์เนีย
ครับ
ค่ะ
จะปลูก
งั้นให้พี่อ้อบอกบอกส่วนประกอบนิดนึงได้ไหมครับ
ตัวอะโวเอาอืมใช่
ส่วนประกอบนะคะ
มีอะโวคาโด
ใช่อะโวคาโด
มีอะไรบ้างครับ
อัลมอนด์
อะโวคาโด อัลมอนด์ slice
ครับ
raisin
raisin หรือว่าลูกเกดนั่นเองครับผม
ลูกเกดค่ะแครอท
แครอท
แล้วก็ผักกะหล่ำม่วง
แครอท อ่าครับ
แล้วก็พริกหวานเขียวแดง อันนี้ก็ปลูกเยอะหน้านี้กำลังออกเลยค่ะพริกหวานเขียวแดง แล้วก็มะเขือเทศเนี่ยในแคลิฟอร์เนียอากาศจะคล้ายๆเมืองไทย
ครับ
ซึ่งเวลาหน้า
อืม
อืม
ร้อนเนี่ยผักผลไม้จะเยอะมาก
ค่ะอืมอ่ะเห็นบอกว่าผักผลไม้เหล่านี้ที่นำมาคือออร์แกนิก
ค่ะปลูกได้ ใช่ค่ะปลอดสารพิษ
จำเป็นไหมคะที่อาหาร low low food raw food จะต้องเป็นออร์แกนิก
raw food จำเป็นมากคือเพราะว่าเราจะทานเราจะทานอาหารพวกนี้สดๆ โดยที่ไม่ผ่านความร้อน ซึ่งอาหารเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปลอดสารพิษ
ครับ
อือฮึ
อันนี้ถึงแม้จะผ่านความร้อนพี่ก็แนะนำให้ทานอาหารปลอดสารพิษ เพราะว่าสารเคมีอะไรทุกอย่างอ่ะมันจะตกค้างอยู่ในอาหารพวกนี้
เราจะได้ไม่สะสมในร่างกายของ
อืม
ใช่
เรา
ค่ะ
ใช่อัน
เนาะ
อ่าไปดูขั้นตอนการทำกันต่อนะคะเจ้าตัวอะโวคาโดนี่ให้ประโยชน์อะไรบ้างคะเนี่ย
นี้อันนี้ ขั้นตอนการทำนะคะ อะโวคาโดนะคะคือส่วนใหญ่ที่พี่ pick มาเนี่ยอะโวคาโดเนี่ยจะเป็นตัวที่มีวิตามิน อี สูง แล้วก็มีไขมันที่ช่วยลด bad cholesterol
อืม
อืม
อันนี้สำคัญเลย
ค่ะ
ตัวที่ช่วยลด bad cholesterol มี สอง ตัว
อัล
อันนี้นะคะ
อืม
มอนด์กับอะโวคาโดอืม
อัลมอนด์กับอะโวคาโด เปี่ยมเต็มไปด้วยวิตามิน E นะ
ครับ
ค่ะ
คะแล้วก็ antioxidant เนี่ยมันเป็นมันจะประกอบด้วยตัวหลักๆ คือวิตามิน E กับ C
ค่ะ
อืม
อันนี้สำคัญมากเลย
ค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้เราก็จะเห็นว่าผักเหลืองๆเนี่ยมันจะมีผลไม้หรือผักที่มี
ค่ะ
ที่มี
สีส้ม
เหลืองๆมันจะเป็นสีมีสีสันเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มีวิตามิน
สีสัน
C วิตามิน A เยอะ
ค่ะ คุณค่า
อืม
นะคะ
ก็หลากหลาย
อันเนี้ยเมนูเนี้ยแพ็คด้วย antioxidant
อื
อันเนี้ย
อืมต่อ
อันนี้
ม
ต้านอนุมูลอิสระแทบทุกอย่างเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวให้พี่อ้อรบกวนอธิบายไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยได้เลยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผม
อันนี้นะคะเอ่ออะโวคาโดจะจะสอนวิธีเลือกอะโวคาโดหน่อย
อ่า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าในเมืองไทยอ่ะคนที่ชอบอะโวคาโดเนี่ยก็จะลองดูว่าอะโวคาโดเนี่ยควรจะให้เป็นสีประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือลูกเนี่ยจะแบบอย่าให้มันมันมีดำๆแล้วแบบให้ให้ลูกมัน
ขอจับหน่อยนะคะ
ให้ลูกมันใสใสๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้จะจะเป็นคือสุกกำลังพอดี ถ้ามันเขียวหน่อยหรือมันจะดำไปกว่านี้มันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยพอดี
อืม ค่ะ
แล้ววิธีการหั่นอะโวคาโดเนี่ยเราก็หั่นหั่นตรงนี้นิดนึง
อ่าเอาหัวออก
แล้วเราก็ นะคะเราก็เราก็เนี่ยเราทำแบบเนี้ยเนี่ยพอพอ
ครับ
ค่ะ
เราผ่ากลางเสร็จละเวลาออกออกง่ายมาระบิด
บิด อ
อ
อันนี้
ื
ืม
ค่ะเราก็จะได้ง่ายมากเลยโอ
มง่ายมาก
อ๋อนี่ก็เป็น
เคนะคะ